รู้แล้วล่ะว่าจะเขียนอีบุ๊กเรื่องอะไร แต่เรื่องของการวางสารบัญนะสิ จะวางสารบัญยังไงดี หลายๆ คนอาจจะ ยังติดอยู่ในจุดนี้ใช่ไหมคะสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นเขียนอีบุ๊กไม่ต้องห่วงค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้โฟมีวิธีมีวิธีมาแนะนำค่ะ วิธีการวางสารบัญแบบง่ายๆ สไตล์ของโฟนะคะ เดี๋ยวไปชมในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Manny's Variety Channel นะคะสำหรับคนที่อยากจะหาเงินออนไลน์ด้วยการขายแล้วก็เขียนอีบุ๊กค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้โฟมีวิธีการวางสารบัญง่าย ๆ มาเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
เข้ามาที่โปรแกรม Canva นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราทำปกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนประกอบของ e-book มันก็จะมีคำนำแล้วก็มีสารบัญนะคะ อันนี้ในส่วนของสารบัญก็คือว่าแนะนำให้แบบคือเราคิดได้นะคะ หัวข้อที่เราจะเขียน เราก็เขียนเป็นหัวข้อใหญ่ ๆนะคะ แล้วก็เอามาลงใส่ในสารบัญนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะเป็นการซอยย่อยออกมาเนาะว่าในแต่ละหัวข้อนะคะ มันจะในหัวข้อใหญ่นั้นน่ะมันจะมีหัวข้อย่อยนะคะ กี่เรื่องนะคะ เราจะเขียนเรื่องนี้กี่หน้านะคะ อย่างในส่วนของโฟเนาะเริ่มต้นเนี่ยโฟก็จะใช้เป็นแบบว่า หัวข้ออันนี้โฟทำเป็น e-book เป็น short e-book นะคะ ประมาณแค่ ยี่สิบสี่ หน้าเอง เพราะว่าอันนี้โฟเอามาทำใน Canva เพราะว่าทำใน Canva เนี่ยมันจะสามารถตกแต่ง interior ภายในของ e-book อะได้ได้เยอะนะคะ มันมีพวกเอ่อ element ต่างๆ เยอะแยะเลยนะคะ ก็หัวข้อเนาะเริ่มต้นทักทายนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยโฟก็จะเอามาซอยย่อยนะคะ ก็คือจะเป็นหัวข้อเป็นภาษาอังกฤษในการทักทายนะคะ เริ่มต้นทักทาย เริ่มต้นแชทอะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาเริ่มต้นแชทใหม่ๆ ยังไม่รู้ว่าจะแชทอะไรนะคะ โฟก็จะเขียนหัวข้อละแบบสองหน้านะคะสองหน้าเนาะ ไม่ไม่ได้เยอะเพราะว่าจะเอาเป็นภาษาอังกฤษแบบแบบง่ายๆ แบบเป็นการแชทเบื้องต้นอะไรเงี้ยสำหรับคนที่แบบเพิ่งแชทใหม่แล้วก็ไม่ได้เก่งภาษานะคะ เพราะว่าอีบุ๊กเล่มนี้เนี่ยจะเป็น short e-book สำหรับคนที่แบบว่าสาวสายฝอที่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นแชทแล้วก็ไม่เก่งภาษาในเล่มนี้เนี่ยโฟก็จะมีการคือเขียนเขียนคำอ่านให้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเล่มแรกเนาะโฟเพิ่งเคยทำโฟก็เลยจะทำแบบเป็นเป็น short e-book นะคะ เป็นอีบุ๊ก สั้นๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าใส่รายละเอียดลงไปให้มันเยอะเนาะเขียนคำอ่านให้ในแต่ละคำเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นคำอ่านภาษาไทยให้นะคะเนี่ยอันนี้นะคะสารบัญเนี่ยเราก็จะเขียนโฟก็จะเขียนแบบว่าเอาสารบัญเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นทักทายแล้วก็ หัวข้อที่สองก็จะเป็นแสดงความสนใจนะคะ แต่ว่าในหัวข้อเริ่มต้นทักทายเนี่ยมันก็จะมี บทภาษาอังกฤษหัวข้อย่อยออกมาเนี่ยนะคะที่โฟจะเขียนสองแผ่นนะคะ ซึ่งทีเนี้ยสารบัญเราก็จะมีการมาใส่หน้าเนาะว่า หัวข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะจากหน้าไหนถึงหน้าไหนนะคะมีกี่แผ่นมีกี่หน้าในหัวข้อนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราก็จะเอามาใส่ทีหลังก็ได้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยเราจะเขียนไปกี่แผ่นกี่หน้าเนาะซึ่งอันเนี้ยโฟเขียนไปไปเสร็จแล้วหนึ่งหน้าโฟก็จะใส่ ใส่หน้าไปเนาะว่า บทที่หนึ่งเนี่ยเริ่มต้นทักทายมันจะมีหน้าหนึ่งกับหน้าสองนะคะอันนี้โฟก็จะใส่ไปนะคะ ซึ่งการทำสารบัญเนี่ยมันก็ไม่ยากนะคะเพียงแต่ว่าก็ให้เราเขียนร่างลงในเอ่อลงในสมุดลงในกระดาษก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยเอามาทำใน Canva หรือว่าทำใน Word นะคะที่เพื่อนๆถนัดเนาะ นะคะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ ส่วนหน้าแผ่นข้างล่างเนี่ยโฟก็จะเอาลงมาเขียนข้างล่างเห็นไหมคะ number ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะใส่แถบแล้วก็ใส่ number ใส่หมายเลข ลงไปนะคะหน้าสมุด อีบุ๊กนะคะหนังสือ อีบุ๊กของเรานะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็อันนี้เป็นวิธีการนะคะที่โฟทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆทำอีบุ๊กแบบง่ายๆเนี่ยใช้โปรแกรม Canva นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่ถนัดเนี่ยนะคะเราก็เขียนใน Word ก็ได้นะคะแล้วก็มาใช้ตัว Canva เนี่ยตกแต่งนะคะ ปก อีบุ๊กเอานะคะเพราะว่า Canva เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใช้ฟรีแต่ว่ามี element แบบน่ารักน่ารักนะคะให้เราแบบได้เลือกนะคะได้ตกแต่งเยอะแยะมากมายหลายแบบเลยนะคะก็โฟเป็นกำลังใจให้นะคะ
เห็นไหมคะว่าการวางสารบัญการทำสารบัญอีบุ๊กนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะทำเป็นแล้วเนาะะถ้าชอบยังไงนะคะ เพื่อนๆถ้าชอบเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนอีบุ๊กถ้าใครที่มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำอีบุ๊กนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่ยังไม่มีไอเดียนะคะ หรือว่าอยากจะดูสารบัญของจริงนะคะ ในแบบที่โฟทำสามารถที่จะไปหา inspire หาไอเดียได้นะคะ ด้วยการเข้าไปดูนะคะ อีบุ๊กของโฟในเว็บไซต์นะคะ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม นะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดตัวอย่างไปอ่านฟรีก่อนได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ไอเดียอยากจะรู้ไส้ในว่ามีอะไรนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดนะคะ ซื้อได้ที่เว็บ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ได้เลยนะคะ โฟเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ เปลี่ยนความรู้ดีๆ มาเป็นเงินในบัญชีด้วย อีบุ๊กค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย.